สวัสดีครับทุกคน เช้าวันนี้ลุงหนวดจะพามารีวิวชมดอกไม้ชนิดนี้กันครับ ดอกกุหลาบพันปีครับ พันปีตอนนี้อลังการแล้วอุ้ยอลังการแล้ว พันปีพัน Australian Sunset ครับ พัน พระอาทิตย์ <laughs> ตกดินกำลังตกดินจากประเทศออสเตรเลียกัน <laughs> ถ้าชื่อแปลเป็นภาษาไทยนะ ลุงแปลผิดแปลถูกก็โทษที พระอาทิตย์ตกดินจากประเทศออสเตรเลียครับ Australian Sunset สีนี้โหเจิดจ้ามากเลยครับทุกคน จ้าไม่จ้าก็ดูข้างบนกันมาเลยพระเอกเราก็นั่งรออยู่ข้างบนนั่นนะนี่พระเอกเราชอบเข้ากล้องจริงๆ <laughs> ทีนี้ลุงเอาลงตรงนี้นะเอาลงตรงนี้5 ปีครับ5 ปีที่แล้วครับ ที่เอาดอกมานี้ภูมิใจเลยที่ถูกน้ำฝนเมื่อคืนนี้ น้ำฝนถูกเมื่อคืนนี้โอ้โหแบบหนักฉ่ำน้ำฝนไปตามๆกันให้ทุกคนน้ำฝน สวยงามครับตอนกลางวันนี้ผึ้งก็มากินเกสรของเขา นกก็ชอบ นกน้ำผึ้ง นกแก้วนี่บินสากหัวสากหางลุงไปหมดอยู่เนี่ย รอกินข้าวอะไรนักหนาก็ไม่รู้ กินหลายรอบแล้ววันนี้พันธุ์นี้ครับสวยงามครับ แล้วก็มีหลากหลายพันธุ์ครับ หลากหลายพันธุ์จะออกเป็นช่วงๆไปช่วงแรกก็หมดไปแล้ว ช่วงสองก็นี่เป็นพันธุ์นี้พันธุ์นี้รู้สึกว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเพราะว่าหน้าร้อนกำลังเข้ามาแล้วตอนนี้บางพันธุ์ลุงก็ไม่ทราบชื่อไปดูพันธุ์อื่นต่อกันว่าเป็นยังไงบ้างพันธุ์อย่างเช่นพันธุ์นี้ลุงไม่ทราบชื่อครับพันธุ์นี้นี่จะชื่ออาจจะทราบแต่จะเรียกยากหน่อยภาษาอังกฤษเรียกยากมากๆเลยพันธุ์นี้จะกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมหอมอ่อนๆดีพันธุ์นี้ลักษณะดอกเหมือนกระดิ่งครับ ดอกใหญ่ใหญ่เหมือนกระดิ่งเลยพันธุ์นี้ครับสวยงามครับดูพันธุ์ต่อมาพันธุ์นี้ก็ยังไม่บานเลย เพิ่งเป็นดอกจูมดอกจูมนี่ใหญ่เท่ากำปั้นเลยนะทุกคน ดอกใหญ่มากดอกจูมนี่ดอกใหญ่จริงๆเลย รู้สึกว่ากำลังจะบานนะแต่ไม่ออกยังไม่ออกมา ไปดูที่บานที่พันที่บานแล้วกันต่อว่าเป็นยังไง พันนี้ครับพันอีกพันหนึ่ง ลักษณะสีชมพูอมขาว กลิ่นหอมอ่อนๆครับ อ่อนๆชื่นใจดีกลิ่นหอมของเขา ใบนี้แข็ง หนาปึ๊กเลย ครับสวยงามครับพันนี้ ลุงเอาลงไปในกลุ่มดูนะ กลุ่มเขาก็เรียกชื่ออย่างหนึ่งชื่อก็ชื่อยากมากๆอ่านยากจริงๆ ชื่อนี้ ไปดูอีกพันหนึ่งพันแปลกๆอีกพันหนึ่งกันว่าเป็นยังไง ไป เดินมาแล้วครับผมตามมาด้วยกัน บรรยากาศช่วงสายๆ หน่อย ฝนตกหนักเลยเมื่อคืนทั้งฝนทั้ง ลม แรงมาหนักเลยเมื่อคืนนี้ ต้นไม้ก็ ปลิวว่อนว่อนไปกับวนลมไปหมด <laughs> นี่พันนี้ดูสิทุกคนพันนี้เริ่มแล้วที่เริ่ม อลังการแล้วเห็นไหม เริ่มบานแล้ว พันนี้ไม่ทราบชื่อพันนะโทษทีครับทุกคนชื่อพันนี้จะยากเรียกหาชื่อจะเรียกยากหน่อยหนึ่ง ภาษาอังกฤษนี้ ลุงเอาลงตรงนี้6 ปีแล้วครับ6 ปี ตั้งแต่ต้นเขาเล็กๆอยู่ ดอกนี้อลังการเลยแต่ดอกของเขานี่ สวยงามไหมนี่เป็นตาด้านใน เป็นตาไหน ลุงจะชอบเอาพันธุ์แปลกๆมาลงนะ พันธุ์ไม่แปลกลุงถ้าไม่ได้มาฟรีหรือว่า ซื้อถูกลุงจะไม่ยอมจะไม่เอามาลงนี่จะเอาพันธุ์ที่แปลกๆซื้อมาลงเลยทันทีเลยเนี่ย แล้วก็เช่นเคยถ้าเจอกิ่ง ลุงติดกับพื้นลุงจะเอา อิฐทับไว้ครับอิฐทับกิ่งไว้ รอสักปีหน้าจะเห็นรากออกมาทันทีเลย ยังดีกว่าซื้อเขาแพงๆที่ร้านนะ นี่ทำได้ทำไปเลยครับ พันธุ์นี้สวยงามครับ นี่ดอกใหญ่ๆหน่อยใหญ่หน่อย ดอกของเขา รอให้ออกดอกพร้อมกันเสร็จก่อนนะ จะถ่ายทำให้ชมอีกรอบหนึ่ง นี่เพิ่งจะเริ่มออกดอก มีมดเห็นไหม มดพันธุ์ มีมดตัวใหญ่ๆ นี่เห็นไหม มากินดอกเขา มือจับไม่ได้นะ ถ้ามดแบบนี้ต่อยนะ ปวดเป็นอาทิตย์เลยนะ นี่ อันตรายมากครับมดพันธุ์นี้ ระวังมดกินดอกด้วย จะมาดมมาอะไรนะ โอ้ย กัดจมูกไปนะ ไปเลยแหละ หน้าในบวมไปเลย <laughs> ถ่ายทำให้ชมกันครับ วันนี้เช้านี้แค่ดอกกุหลาบพันปีพันธุ์แปลกๆ หน่อยครับ ถ่ายทำให้ชมกัน หวังว่าคงชอบกันทุกคน ไป ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคน ไป สวัสดีครับผม.